สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai จะพาเพื่อนๆมา เลาะริมทะเลนะคะ ชมบรรยากาศ ยามบ่ายนะคะ ทะเลหมอกนะคะเพื่อนๆ ทะเลหมอก หมอกเต็มเลยตอนนี้ มองอะไรจะไม่ค่อยชัดนะคะ เพื่อนๆ เลาะริมทะเลนะคะ บรรยากาศยามบ่าย หมอกเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ มองอะไรจะไม่ค่อยชัด แดดดีนะคะ แต่ท้องฟ้าไม่สดใสนะคะ มีแต่หมอกนะคะเพื่อนๆ เรือก็ไม่ค่อยมีวิ่งนะคะ เพื่อนๆ มีแต่เรือจอด มีแต่เรือจอด จอดเงียบ เรือจอดพักผ่อนนะคะเพื่อนๆ ทะเลหมอก มีแต่หมอก ค่อยมีเรือ นี่เรือตักขยะนะคะเพื่อนๆ เรือขยะ ฟ้าไม่สดใสเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เป็นหมอกควันนะคะ มีแต่เรือจอด บรรยากาศยามบ่าย เสียง เสียงเรือเนี่ย เรือลำนี้ เสียงดังดีครับทะเลเลยนะคะเพื่อนๆ ได้ยินเสียงไกลๆนะคะ นี่เรือช้อนขยะตักขยะนะคะ จะย้อนแสงสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามบ่าย ทางด้านทางนู้นก็มีคนตกปลานะคะ น้ำลงนะคะเพื่อนๆน้ำลงมากเลย ลงเยอะ น้ำลงเยอะมีเรือมีเรือยอชต์อยู่ไกลๆลำนี้ มีเรือรับส่งผู้โดยสารนะคะ เรือเล็กส่งมา ส่งต่อให้เรือใหญ่นะคะเพื่อนๆ คลื่นก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะคะ ดูขอบดูก็รู้ให้เพื่อนๆดูขอบเลย ขอบน้ำลงนะคะรอยน้ำซึมนะเป็นแนว น้ำลงเยอะมาก รอยหินเปียกเลยนะคะเพื่อนๆ เรือสปีดโบ๊ทนะคะเพื่อนๆสปีดโบ๊ทเรือยอชต์ มุ่งหน้าวิ่งเข้ากับอ่าวอาบดินนะคะ ส่วนมากเรือจะมาเข้ามาทางนี้นะคะเรียกว่าอ่าวอาบดินนะคะเพื่อนๆ ทะเลเป็นหมอกเลยนะคะเพื่อนๆ ทะเลหมอกยามบ่ายนะคะมองอะไรก็ไม่ค่อยชัดนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้จะย้อนแสงนะคะเพื่อนๆ ย้อนแสง อ่ามีเรือ เรือวิ่งกลับเข้าอ่าวอบดินทร์นะคะเพื่อนๆ โน่นรอบนอกเกาะนู่นมันเรือ เรือขนส่งไม่ทราบว่าบรรทุกอะไรนะคะเพื่อนๆ มีเรือลอดวิ่งวางเกาะนี้นะคะเพื่อนๆนี่เสียง Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ชมคลิปย้อนหลังให้นะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เห็นไกลๆอยู่นี่เรือลำนี้บังนะคะ มองลอดทะลุมีเรือสินค้ามานะคะแต่มองไม่เห็นนะคะ เห็นไกลๆหมอก บังตาเลยนะคะ หมอกบังตา มีเรือสินค้าอยู่ลิบๆ ถ้าเรือ มุมนี้สามลำในตรงนี้นะคะจะบังหมดนะคะ จอดบัง ถ้ามาตรงหัวเกาะนี้อาจจะเห็นนะคะเพื่อนๆ หรืออาจจะไม่เห็นตรงนี้มันจะย้อนแสง หัวเกาะ ตรงนี้ลอดช่องนี้ว่างเปล่านะคะแล้วก็ท้ายเกาะนี่นะคะ ท้ายเกาะ พามาเลาะริมทะเลทะเลหมอกนะคะยามบ่าย หมอกร้อนด้วย ไม่ได้หมอกหนาวนะคะร้อน ไม่มีลมนะคะ ดูใบไม้ใบ ใบไม้ใบหญ้าก็เริ่มเปลี่ยนสีนะคะ แห้งยืนต้นกระถินทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยกระถิน กระถินริมทางไม่ใช่กระถินริมรั้วนะคะ กระถินชายทะเล แต่ถ้าช่วงเปลี่ยนใบแล้วก็จะแตกยอดงามถ้าฝนตกนะมีฝนนะคะเพื่อนๆจะงามมาก ไม่หอมนะคะ ไม่ทราบเป็นอะไร กระถินไม่หอม น้ำทะเลดูดหมด ความหอมนี่ไง ตรงนี้เรือบรรทุก ไม่ทราบบรรทุกอะไรมานะคะเพื่อนๆ Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ Yuk Thai ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอเพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆ ทำคลิปปังๆกันทุกๆท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ